สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาคุยเรื่องของ Asset Allocation เนอะ ไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินกันไหม อ่ะ แต่วันนี้มาเล่าให้ฟังสั้นๆ ไม่ยาวมาก คือการทำ Asset Allocation ก็คือการจัดสรรสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเนอะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการกระจายการลงทุนของพอร์ตของเราเนอะไปหลายๆสินทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้หุ้นอสังหาริมทรัพย์ หรือเงินสดอะไรก็ตามแต่เนอะ คล้ายๆกับว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราเปรียบเงินเราเหมือนไข่นะ ถ้าเราเอาไข่เนี่ยไปไว้ในตะกร้าใบเดียว ในกรณีที่ตะกร้าใบนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาเราก็มีไข่กินตลอดเนอะ แต่เกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ยตะกร้าใบนั้นเนี่ยดันตกลงมาแตก ตกลงมาแล้วทำให้ไข่เนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ยมันเกิดแตก หรือเหลือก็เหลือเหลืออยู่ไม่เยอะ มันก็เป็นความเสี่ยงของเราเนอะ ถ้าโชคดีตกมาเหลือไว้ให้เรากินครึ่งหนึ่งก็ยังโอเค หรือเหลือเยอะก็ยังโอเค แต่ถ้ามันไม่เหลือเลยล่ะ ทำอย่างไรนะ ดังนั้นวิธีการทำที่เขาแนะนำกันก็คือการทำ Asset Allocation ก็คือการกระจายทรัพย์สินของเราเนี่ยสินทรัพย์ของเราไปหลายเงินของเราไปหลายๆตะกร้า ก็อาจจะมีตะกร้าหนึ่งเป็นของหุ้น ตะกร้าหนึ่งเป็นกองทุน ตะกร้าหนึ่งเป็นหุ้นในประเทศ หุ้นต่างประเทศ ตราสารหนี้ตราสารทุนเลยตามสัดส่วนของเงินที่เรารับได้และก็เรื่องของความเสี่ยงที่เรารับได้นั่นเองนะ อันนี้แหละคือเรื่องของหน้าที่ Asset Allocation ดังนั้นเดี๋ยวเราวันนี้จะมาขอยกตัวอย่าง เป็นไอเดียนะว่าการทำ Asset Allocation เป็นยังไงอ่ะมาเริ่มที่ตัวอย่างแรก อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง Asset Allocation Idea นะสำหรับคนที่ชอบถือยาวสายถือนะ สายถือเนี่ยเราก็ลองจัดพอร์ตเป็นแบบที่เรียกว่า core port นะก็คือเน้นลงทุนประมาณ สาม สินทรัพย์หลักๆ ก็คือจะเป็นแบบพวก Mix Fund ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Bond ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Alternative Asset เนี่ยอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าฮะซึ่งสัดส่วนตรงเนี้ยก็คือขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่เรารับได้นะ อันนี้คือประเมินออกมาเบื้องต้นเนี่ยก็คือจัดพอร์ตเป็น ห้าสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะ ก็ส่วนเรื่องของกองทุนที่แนะนำเนี่ยเดี๋ยวตามมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ จะมีของเป็น เค เค พี เอส จี ขีด เอ เอ ยู จี ไอ เอช เอฟ เอ็กซ์ ขีด เอ็น แต่ละกองเนี่ยเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งว่าแต่ละกองเนี่ยไปลงทุนอะไรยังไงบ้างนะ โอเค อันนี้คือเป็นแบบเน้นของคนที่เน้นถือยาว อ่า เดี๋ยวไปดูแบบที่สองนะ แบบที่สองเนี่ยเราเรียกว่าเป็นเอ่อ strategic port อ่า เป็นพอร์ตเชิงกลยุทธ์นะ เหมาะกับคนที่ชอบเอ่อลงทุนแต่ต้องการติดตามการลงทุนแบบสม่ำเสมอ หมายถึงชอบปรับพอร์ตบ่อยๆ จะแตกต่างแบบ core port นะ แบบ core port อาจจะประมาณสัก หก เดือน หนึ่ง ปี หรือตามความเหมาะสม เช่นถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ร้ายแรงเราก็อาจจะไม่ปรับพอร์ตเลย อ่า แต่ถ้าอยู่ๆเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ย ถ้าเป็นของ core port ของ Core Port เราก็อาจจะปรับปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมอ่าแต่ถ้า Strategic Port อาจจะปรับแทบทุกเดือนเลยนะ หรือกลยุทธ์เราเปลี่ยนปุ๊บก็เปลี่ยนแปลงทันทีเลย ซึ่งสัดส่วนในการลงทุนของแบบ Core Port เนี่ยก็แนะนำเป็นเรื่องของ Country Focus หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Global Access ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Thematic อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็คือเน้นเป็นพวกของกองต่างประเทศ แล้วก็จะเป็นต่างต่างประเทศมีทั้งยุโรป อเมริกา เอเชีย เกาหลี เวียดนามเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของพอร์ต การลงทุนแบบอ่า strategic port นะ ที่แนะนำก็คือลองปรับสัดส่วนตามความเสี่ยงที่เรารับได้นะอ่าส่วนเรื่องของกองทุนที่อยู่ด้านบนเนี่ย เดี๋ยวเรามาอธิบายกันอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งหากเราจัดกลยุทธ์การลงทุนเป็นแบบ Core Port บางคนชอบ Core Port ก็เล่นแต่ Core Port นะ บางคนชอบเป็นอ่า strategic ก็เล่นแต่ strategic เราก็เลยลองทำแบบอ้าวแล้วถ้าเราเอา สอง อันมารวมกันจะเป็นยังไงอ่าอันนี้เราก็เลยลองจัดทำเอ่อเรื่องของ Asset Allocation Idea แบบที่เรียกว่าเอาทั้ง Core Port แล้วก็ Mix Port เนี่ยมาผสมกันเนอะโดยสัดส่วนในการลงทุนเนี่ยเป็น model เอ่อเป็นของ Core Port ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือของตัวบนนะ แล้วก็เป็น Strategic Port เนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสัดส่วนของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ตามตามภาพเลยนะ ส่วนของเดือนสิงหาเนี่ยก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ก็ยังคงเหมือนเดิมกับอของ ของเดือนกรกฎาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือของยังไม่ปรับพอร์ตอะไรเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าผลผลตอบแทนของการลงทุนเป็นอย่างไร จากตารางก็คือได้ข้อมูลมาจากสรุปมาจากของ Morningstar นะณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเลย เพื่อจะได้เป็นการสรุปข้อมูลของเดือนกรกฎาคมว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งผลตอบแทนของ Core Port เนี่ย Core Port นี้ถ้าเดือนกรกฎาคมเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน Strategic Port เนี่ยอยู่ที่ลบ สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ อาจจะเนื่องมาจากว่าในปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นต่างประเทศเนี่ยมีการไหลลงมาค่อนข้างเยอะนะอืมพอเอาสองพอร์ตมารวมกันเนี่ยเราก็เลยกลายเป็นว่าพอร์ต Mix Portfolio ของเดือนกรกฎาคมจะติดลบอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เนอะอ่าแต่ถ้าเราไปดูไอ้ช่องสีออกเหลืองๆเหลืองๆด้านบนเนี่ยมันจะเป็นตั้งแต่ตั้งกองทุนมาเนอะ Core Port เนี่ยจะได้ผลตอบแทนอยู่ประมาณ สามจุดเก้าหนึ่ง ส่วน Strategic Port เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้า พอเอาสองอันนี้มารวมกันเนี่ย Mix Port ของเราจะอยู่ประมาณ สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็คือผลตอบแทนอยู่ประมาณ สี่ กว่าๆนั่นเองก็คือความเสี่ยงไม่สูงมาก โอเคนะ คือถ้าเปรียบเทียบเป็นเงิน หนึ่งล้านบาทในการลงทุนนะ ถ้าเราลงทุนไป หนึ่งล้านบาท ตั้งแต่กองทุนจัดตั้งมาเลย ผลตอบแทน สี่เปอร์เซ็นต์ เงินจาก หนึ่ง ล้านจะกลายเป็น สอง ล้านใช้เวลากี่ปีก็ตามกฎของหมายเลข เจ็ดสิบสอง เนี่ยนี่เลยก็คือตามกฎข้อนี้ เราก็เอา เจ็ดสิบสอง หารผลตอบแทนของเราก็คือ สี่จุดสามห้า ก็เอา สี่ เจ็ดสิบสอง หาร สี่จุดสามห้า จะได้ออกมาประมาณ สิบหก ปีนิดๆนะ หมายความว่าเงินเราจาก หนึ่ง ล้านจะกลายเป็น สอง ล้านเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สิบหก ปีหากใช้การจัดพอร์ตแบบประมาณนี้นะ คือเหมาะกับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงและไม่เน้นปรับพอร์ตบ่อยมาก นะ ก็ส่วนรายละเอียดเรื่องของกองทุนว่าแต่ละกองเนี่ยเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเป็นคลิปถัดไปนะ เดี๋ยวเราจะพยายามมา เล่าเรื่องของกองทุนแต่ละตัวให้ฟังด้วยว่าแต่ละกองเนี่ยมีการไปลงทุนของที่ไหนกันบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นของกองทุนในประเทศ กองทุนในต่างประเทศ อ่าฮะ นะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆในเรื่องของการทำ Asset Allocation ไม่มากก็น้อยนะ อืม การกระจายการลงทุนก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีนะ สำหรับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงมาก เพราะช่วงนี้ตลาดผันผวน การลงทุนมีความเสี่ยงก็ศึกษาข้อมูลดีๆก่อนการลงทุนทุกครั้งนะ ก็ฝาก ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปได้ แล้วเดี๋ยวพยายามจะนำข้อมูลดีๆมานำเสนอเรื่อยๆนะ โอเค งั้นวันนี้ประมาณนี้ก่อน ไว้เดี๋ยวพบกันในคลิปถัดไป โอเค ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย